สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าฟ้าอารักษ์เทวดาปู่ย่าตายายปู่ย่าแม่ย่าตาที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกหลานมาหาอยู่หากินมาเที่ยวท่านเดินทางขอขอพรมาขอกราบขอขอตั้งใจลูกหลานจะกราบขอขมา ลูกหลานมากราบไหว้ถวายคาราบาวแดงกินแล้วลูกหลานที่ได้กินดอกกินเด่นเด้อสาธุ คาถาครับ ก็ซ้ำนี่แหละครับก็ไหว้ แล้วก็สำบายใจหาอยู่หากินก็ดีนะครับหมานมาท่านเนาะเอาเดี๋ยวพาพี่เขาไปเบิ้งหังพึ่งครับผม ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับพี่น้องลาวพี่น้องเขมรพี่น้องอินโดนีเซียมาเลเซียมอนว่านะครับโคลัมเบียแล้วก็พี่น้องเนปาลอินเดียนะครับเออเพิ่มมาอีกนะครับวันนี้ผมมี อะไรล่ะนะครับเขาเรียกว่าคลิปพิเศษนะครับจะเปลี่ยนผีพนันให้เป็นพรานผึ้งนะครับจะไปดูนะครับว่าเออมันจะเปลี่ยนชีวิตมันจะพลิกชีวิตได้ไหมนะครับเพราะวันๆไม่ทำอะไรแล้วครับเออนะครับคำว่าผีพนันคือเล่นทุกอย่างนะครับฉายาอะไรว่าไป ฉายา
แมวแปดแปดแปด
นี่แมวแปดแปดแปดเดี๋ยวนี้เป็นแมวไม่มีตังค์
แมวเก้าชีวิต
โอ้นะครับเมื่อก่อนเข้าไปเนี่ยนะครับทั้งกระพงกาแฟขนมอาเชิญครับเฮียนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปปุ๊บเขาเปิดประตูเขาเก็บขนมเก็บกาแฟซุกนะครับยี่สิบบาททั้งขนมทั้งกาแฟพี่มาจ่ายค่ากาแฟก่อนก็เรียกนะครับเออเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับจะเป็นยังไงนะครับเออจะ ยังไงจะประสบผลสำเร็จไหมจะโดนกี่แม่จะโดนกี่ดอกจะน็อกคาป่าหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับโอเคครับผมไป ก็
แกไม่ได้
พาพี่เขามาแวะกินกาแฟก่อนนะครับก็ขออนุญาตอ่า เจ้าของร้านนะครับเอ่อแล้วเรียบร้อยบอกว่าขอถ่ายนิดนึงนะครับเออเออนะครับ
วันนี้วันนี้ไอ้พานพึ่งโพงพานพึ่งโพง
ก็ พาเขามากินกาแฟอ่ามื้อสุดท้ายนะครับเออไม่แน่อาจจะไม่รอดชีวิตออกมาจากป่า นะครับตอนแรกว่าจะพาไปทานอ่าข้าวนะครับพอดีบอกว่าทานมาแล้วนะครับอย่างนั้นก็กินกาแฟนะครับเออเผื่อจะไม่มีโอกาสรอดออกมากินอีกนะครับเออ อันนี้ก็อะไรละครับลืมฟินคาเฟ่นะครับเออคนขายก็สวยนะครับอยู่แถวแถวอ่า อะไรตลาดชอสองนะครับเออผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอ่าลองชิมดูนะครับว่าคนสวยจะชงกาแฟอร่อยไหมนะครับอ่ะซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะครับเนาะเออเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่ามันจะมีชีวิตกลับออกมากินกาแฟอีกบ่ ครับเดี๋ยวที่บอกเขาอันมัดนี่โอ้ยไปมัดเลยนักนะ เพี่ย มัดแล้วก็แล้วไปเอาตัดใบไม้มา นี่ใบไม้ตัดอย่างเงี้ยเพี่ย นี่
ไม่เคยนะครับผมครั้งแรก
เนี่ยตัดอย่างเงี้ย ตัดอย่างเงี้ยเออตัดมาประมาณหนึ่งเอ้าตัด เนี่ยตัดอย่างเงี้ยเออตัดมา
สวัสดีนะ
ตัดมามากๆ ตัดมาเรียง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  เปลี่ยนผีพนัน เป็นพานผึ่งจักมันจะคือบ่คือนะครับ ให้ลองเบิง ชีวิตโลกเล็กโลกเล็ก มือมือนึงบ่ได้หยัง หลังนี้ก็รอบสามครับ
เป็นไงครับ
นั่นแหละ
เอาอีกไหม
โอ้ เครือมาเครือเคลียร์เครือมา เครือเคลียร์มา เหนียวเครือนะ แค่ ถ้ามีดึงมาใหม่ ดึงมาใหม่แมวไม่เจ๊มันไม่นั่น
เออทำไมไม่เหนียว
มันเหนียวแล้วมันถูกน้ำหาดึงมาใหม่
นี่เหรอ นี่นี่เหนียวอยู่
เอาที่มันเหนียวใหญ่หน่อย
นี่
สนใจไหม ครับผมก็ มาหอดปลามาหอดทางผึ่งนะครับ ผึ่งลังนี่ ผมตอนไว้แล้วสองเทียนะครับอันนี้เป็นรอบที่สามนะครับมันจะมีน้ำมีลังบอนะครับมันจะเป็นยังไงจะอากลากบอหรือว่ามันจะแดงจึงครึ่งนะครับแต่ว่าผมก็จะให้อัน นะครับ จังไดล่ะเสียของผมเนี่ยเอานะครับเพราะว่าชีวิตนี่โลกเล็กโลกเล็กไปมือมือนึงนะครับก็จะลองเปลี่ยนเบิ่งว่าจากผีพนันน่ะนะครับจะเปลี่ยนให้มาเป็นพานผึ่งในบอนะครับที่มีอัน อนาคตทั้งพานปลาทั้งพานผึ่งบอนะครับก็ติดตามอันเขาไปเบิ่งนะครับว่ามันที่คือบอที่เขาท่าเขาทางบอที่เกิดบอในวงการเนี่ยนะครับเออเอานะครับพร้อมเดี๋ยวบอลูกพี่
พร้อมครับ
อืมมีดไม้เรียบร้อยครบก็มีหน้ากากมี
เรียบร้อยครับ
นะครับถุงมือครับถุงปาดน้ำนะครับเอาไปนะครับลองเบิ่งลังเทียจีลุงนะครับ อืมอืมทรงคือนะครับคือไหมนะครับเป็นกำลังใจเขาเนี่ยนะครับเด้อนะครับ
ใช่
อันอาจจะ จังใดล่ะยังบอกแล้วครับอันกาแฟมือสุดท้ายกาแฟแก้วสุดท้ายของชีวิต นะครับอ่ะก็ลองเบิ้งนะครับพร้อมละ
กาแฟ
อันในพานจิตอันโทรไปสั่งเสียผู้ใดก่อนบ่นะครับมีพี่มีน้องหรือว่าอันจังใดมีห่วงหยังก็โทรไปบอกเขาเออที่ผ่านมาก็ขออันอภัยเด้อที่เฮ็ดผิดผิดมานะมื้อนี้อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายก็ได้เด้สั่งเสียบ่โทรศัพท์มีตังอยู่เด้
บอครับบอ
<laughs> นะครับขู่เลย นะครับเอา เดี๋ยว ไปดูเขานะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเขาได้ไหมนะครับจากผีพนันให้มาเป็นพานผึ้ง อ่ะหาทางเข้า เออ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนนะครับว่ารังใหญ่ไหมนะครับเดี๋ยว เออ เป็นผึ้งรอบสามยังว่านะครับคือผมเอาน้ำไปแล้วสองรอบนะครับก็รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับจะลองให้ลูกพี่เขาเมียนดูนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีมีมีมี เขาจะเอาได้ไหมนะครับอืมอ่ะ นะครับ เอาลูกพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคนะลูกพี่นะเดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นนะครับ ไปเข้าไปเออเข้าไปเข้าไปเลย บอกเข้าไปยืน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 ขึ้น ไม่ต้องนั่นเอามือกวดเลยตอนนี้ โอ้ยเจ็บเด้ข่อย เอามือกวดเอามือกวดพอไม่ต้องนั่นกวดเข้าไปกวดเลย ไปมุมนู่นหันหน้ามาทางนี้
ไหนไหน
ไปมุมนู่นเออมุมนู่นแหละเออแล้วคบเน็บต้นไม้ไว้ คบเอาเน็บต้นไม้ไว้นี่เน็บนี่นี่ไม่ต้องเอาคบไปเน็บต้นไม้
เนี่ยตรงไหน
นี่น่ะเนี่ยทางซ้ายเนี่ยเออวางเลยลูกพี่เออวางครับผมเออ นั่นแหละเอาเอามีดออกมาลูกพี่ พอเน็บยังไงมันก็อยู่แล้วเออนั่นแหละพอไม่ต้องไปพิธีพิถันมันต้องไม่ต้องให้มันสวยงามแค่นั้นพอมีดอยู่ไหนครับผมเออนี่มือใหม่ทิ้งๆนะครับเออ มีน้ำบ่ลูกพี่
เห็นเลยครับ
เออมีดปาดตรงไหนก่อน ปาดช่วงว่าวๆก่อน
ที่ไหนครับ
นี่ลูกพี่ นี่ปุ๊บเออนี่ก็ปาดนี่ปาดให้มันคือคือเข้าใกล้ๆไปเลย เข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกยืนดีๆยืนให้มันแมนๆดิ โอ้ยมันบ่แมนเลย ไม่ใช่อย่างงั้นลูกพี่จับมีดนะ
ไม่ครับก็ไม่คือไง
จับไม่ใช่อย่างงั้น
ตายังไงล่ะ นี่นะ
ไม่จะปาดให้มันขาดอะไรลูกพี่เออปาดลงมาทั้งหลังนั่นแหละปาดยังไงมันจะขาดลูกพี่ไม่ใช่ปาดให้ตัวมันเสียเออ นู่นเลยปาดติดคอนเลยตอนนี้
นี่ใช่ไหม
มือจับด้วยเป็นไรสองมือเป็นไรเออ
แล้วไง
จับหลังใต้จับใต้หลัง เออนั่นแหละปาดคอนบนเลยกวดแม่มันก่อนจะไปปาดถูกแม่มัน
เดี๋ยวตัดตัดจากนี้ใช่ไหม
เออ โอ้ยนอมันจะคือบ่นอนั่นแหละเออนั่นแหละปาดครับผมปาด ปาดเขาไม่ปาดอย่างนั้นดอกลูกพี่แต่ว่าไม่เป็นไรดอกแล้วแต่ลูกพี่ทำ <laughs> เออเอาวางกับพื้นเลย วางก่อน โอ้นะครับมือใหม่นะครับอันนั้นแหละตอนนี้ปาดออกมาทั้งชิ้นน่ะใส่ย่าม เออครับผมวางก็ได้ครับ ถ้ามันใส่ย่ามได้ก็ใส่ย่ามเลยลูกพี่ เออ เคลียร์ให้มันสะดวกสะดวกลูกพี่เออไม่ต้องใส่ถุงดอกลูกพี่จับใส่ย่ามเลย
ใส่ลังแล้วนะ ใส่ถุงดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องลูกพี่ จับใส่ย่ามเลยเออย่ามช่องนั่นแหละลูกพี่เออนั่นแหละช่องนั่นแหละ หัวหน้า เออนะครับอย่าลวนลานใจเย็นๆนิ่งๆเออ นั่นแหละเอออันนี้มันใช่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปวางไว้
ไปไป
ไม่ต้องดอกจะไปทำไมล่ะมันมีอะไรมีน้ำไหมเราลูกพี่ดูก่อนมีน้ำไหมนี่ ที่น้ำใส่ตรงนี้เด้นี่เห็นไหมนี่พี่เห็นน้ำไหมนี่
นี่ล่ะ
นี่เห็นไหมน้ำมันมีหน่อยหนึ่งเด้ลูกพี่เนี่ยเออนี่เห็นไหมเห็นไหมน้ำเนี่ยตรงนี้
เอาไปใช่ไหมเนี่ย
ก็ปาด
ปาดยังไงเนี่ย
ลูกพี่เออเออปาดปาดแค่แค่ช่วงมันมีน้ำนั่นแหละมันมีน้ำตรงไหนก็ปาดตรงนั้นมันไม่มีน้ำก็ไม่ต้องเอามันไปลูกพี่ จับมีดก็จับวัฒนัด โอ้เนาะนี่เนาะนี่แหละแต่ว่าเขาว่ามือใหม่นะครับเออ อันนั้นถ้ามันมีเครื่องป้องกันมึงตาย <laughs> โอ้เนาะเออเอา เป็นไดมั่นใจบ่
มั่นใจอยู่ครับ
มันมันมั่นใจไหม เออ
โอเค
เออ เอาถุงน่ะจะไปนั่นทำไมเลยเดี๋ยวถุงก็ใหม่เดี๋ยวยัดย่ามไปซะเถอะลูกพี่เออเออ <laughs> เออนั่นแหละอันครบเหยียบเหยียบเหยียบ วางดับเลย วางไว้เอาตีนเหยียบ ตีนเหยียบเลยไม่งั้นมันไม่ดับดอกเดี๋ยวมันจะไหม้ป่าลูกพี่บอกว่าตีนเหยียบเลยเออไม่มีอากาศเดี๋ยวมันดับเองเลย เนาะโอ้นะครับนี่โครงการเปลี่ยนผีพนันให้เป็นอ่าพานผึ้งนะครับ เอามีดฟันเครือออกเลย ให้มันแยกออกจากกันเออทำแบบนิ่งๆอย่าลนลานนะครับแต่ว่ามันธรรมดานะครับครั้งแรก นะครับต้องมีมั่งแหละลนลานลนลาน เออ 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 เอาเอาดับยังลูกพี่
ดับหมดนะครับ
เออดับนี่คือการอะไร ดับเพื่ออะไร
ไม่ให้ไฟไหม้ป่าครับ
เออ อ้าวโอเคเลยใช่อันหลังด้วยลูกพี่ ดับให้หมด พออันนั้นอันนั้นแหละข้างหลังน่ะครบผมอ่ะลูกพี่ดับซะ เออนะครับ คือคนเราเนี่ยนะครับถ้าเอาได้มันก็จะหยามเออเขาเรียกว่าได้ใจอ่ะนะครับเออหมายถึงว่าเออมันก็ไม่ยากนี่เออมันก็พอทำได้เนี่ยเออเขาบอกว่าศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษนะครับเออเอาง่ายๆว่า ก็จะได้เป็นอ่าช่องทางหรือว่าเป็นวิชาความรู้ในการทำมาหากินมันยากไหมล่ะลูกพี่
ไม่ยากครับ
นี่มาตรงนี้หน่อยที่ action ตรงนี้หน่อยที่ลูกพี่ <laughs> นี่นี่มาตรงนี้มาครับยืนเนี่ยนะครับเนี่ยมาเข้ามาเข้ามา
ฮะ
เออเข้ามา เออเอาลังนี่กวดลังไปซะอย่าไปเหยียบ เออ เออเอามายืนเนี่ยนะครับมานี่มายืนตรงนี้ นะครับยืนเออครับยืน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 นู่นยืนครับยืนขึ้นไปครับยืน ไปอีกครับถอยหลังไปอีกนิดนึงเออนะครับแงนหน้าดูค้อนพึ่งหน่อย ชี้มือหน่อยนี่ นี่โอ้ย เว้ยจะขายหยังดอกเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละครับวิธีของไอ้ ยังไงล่ะ นะครับของพานของอ่า มือใหม่นะครับก็จะอย่างเงี้ยลนลานทำอะไรก็ลกลักลกลักทำคือบ้างไม่คือบ้างนะครับเออแต่ว่าถ้ามันได้รับการอ่า บอกการอ่าสอนมันก็จะเก่งเร็วนะครับแล้วก็จะเป็นเร็วก็จะมั่นใจนะครับมีคนคอยกำกับมีคนคอยบอกนะครับแต่ว่ามันก็ตอดมือผมไปปั๊บหนึ่งคือกันเจ็บคือกันนะครับ เอาครับผมเดี๋ยวจังใดก็ที่พาไป หาเบิ้งหังตัวไปถ้าว่ามันมีขึ้นนะครับถ้ามันบ่มีขึ้นก็จีซ้ำนี่แต่ว่าถ้ามีมิมมีหยังก็สิให้ร้องให้เขาเอานะครับเออว่าหากินก็โคกกับปลาหารายได้กับปลามันเป็นแบบไหนครับผมไปออกไปรถลูกเพี่ โอ้ น้ำก็บ่มี เออ
นั่นน่ะกลัวแต่แต่พอตอนตัดแล้วก็ไม่ตึงไม่กลัวหรอก
ตอนแรกกลัวใช่ไหม
มันลงผู้ผู้นะ
กลัวไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นกลัวไหมล่ะ
ตอนแรกเชิงกลัวอยู่ครับ
กลัวเพราะว่า
มันเยอะ
มันใหญ่
มันใหญ่
โอ้ อะ บัดที่นี่ก็นั่นแหละเลี้ยงเขาเลี้ยงของซะ ภูมิใจก็อันผลงานเจ้าของซะ เออ
แล้วแม่อยู่ในถุงนี่เหรอ
เอาก็เอาออกมาก็ปล่อยปล่อยมันไปเถอะ อืม ครับผมก็ภารกิจต่อไปก็จะให้เขาเอาอ่าลังลังผึ้งนะครับไปแลกแกงคอยดูที่ว่าเขาจะแลกได้กี่ถุงกล้าไหมกล้าไหมลูกพี่ กล้าเอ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 าลังออกมาอันนี้นี่อะไรครับมดแดง
อันนี้เอาไปเมี่ยงเอาไปเมี่ยง
จะไป จะไปทำอะไรทำเมี่ยงไหนไหนไหนดูยกดูที่เออ ทำเมี่ยงโอ้ไข่เหมือนกันเนาะอืมใช้ได้นะครับอ่ะ เอาออกมานะครับผักตำลงตำลึงก็ได้นะครับเปลี่ยนชีวิต
กระเดากระเดา
อ่าผีพนันให้เป็นพานพึ่งนะครับไม่รู้มันจะเป็นได้ไม่ได้ก็แล้วแต่มันนะครับเออเอา เอาลังพึ่งออกมาให้ทิศ ไปครับตามเข้าไปย่างออกไป
ไหนล่ะร้านไหนลูก
นู่นครับ เอาลังพึ่งมานี่
ก็ไม่รู้ร้านไหน
เออแลกแกงนะครับ ก็จังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่ครับถืออกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพานพงตะตันประแดกกับช่องสิงเกสรป่า
อันนี้มดกัด
มา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวยินนี่นี่ครับ อืม พาเขาเอาลังผึ้งมาแลกแกงครับค่อยดูว่าจะแลกได้ไหม นะครับค่อยดูฝีมือเขา เออจะมาแลกแกงย้ายมาแลกลาบปลาดุกย้าย เออ เออเดี๋ยวให้ย้ายเราขายก่อน <laughs> เออ อันเอามาแลกแกงว่ะ มันเอาแลกย้ายที่ย้ายจะให้แลกไหม เนี่ยย้ายต้องไปติดตามพร้อมเด้เออ เอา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 หยังบอกย้ายอยากกินหยังอันนั่นน่ะอย่าเอาของเราหลายหลายอยากกินหยังเดี๋ยวจะซื้อให้
เอาอย่างเดียวพอ
อันนี้เอาลาบปลาดุกไว้แบ่งตะพัดกินพร้อม ยาย นี่ เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
ไป
เออเออ
อืมเป็นเพื่อน
เออเออเออขอบคุณยายสวัสดียายพ่อม เออ ให้ไปเสียยายคนตกงานคนตกงานใน ครับผมสรุปแล้วก็ไปป่านะครับเอาผีไปเปลี่ยนเป็นพรานนะครับอันดับแรกก็คือได้ผักสะเดามานี่นี่หยังครับนี่
หมดแดงครับผม
โอ้หมดแดงนะครับอันนี้จะมาเมี่ยงนะครับได้ได้หยังไม้อีกละไม้พ่อมบ่ในละไม้
ละไมครับผม
เออละไม้นะครับได้หยังอีกนี่เนาะโอ้อันนี้ป่นปลาดุกนะครับแล้วก็อันป่นเห็ดนะครับ โอ้แล้วก็ไข่อันหยัง
อันนี้ไปแลกเอาผึ้งไปแลกมาครับ
โอ้หยังนี่ไข่เออนะครับเนาะเออเอา
นี่อะไร
นะครับ
อาหารแมว
เออนะครับสรุปแล้วมื้อนี้ไปก็บ่เสียเปล่านะครับได้กับข้าวกับน้ำมากินนะครับเออได้วิชาความรู้เพิ่มมาหน่อยนึงนะครับเออเอาละครับผมเป็นว่าถ้าว่าถืออกถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกินเกสรป่าโดยพานพึ่งพงศสารประแดกมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม